สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่พักในตัวเมือง นี่เลยค่ะ Holiday Inn Rayong โดยโรงแรมจะติดอยู่กับห้างแหลมทองค่ะ ถือว่าสะดวกมากเลยทีเดียว ครั้งแรกนะคะมานอนเนี่ยจะเป็นห้อง Standard Room ค่ะ ถือเป็นห้องที่โอเคมากเลยสำหรับใครนะคะที่ต้องรีบเช็คเอาท์ตั้งแต่เช้าเนี่ย ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะจัด Breakfast Box มาให้ด้วย ถือว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนครั้งที่สองนะคะที่มาพักห้อง Standard Room เนี่ยมันเต็มค่ะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องจองเป็นห้องที่เป็นห้องสวีทค่ะ เรียกว่าเป็น one king bed one bedroom suite ค่ะ ซึ่งภายในนะคะก็จะมีของครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟ ไดร์เป่าผม เตารีด ที่ชั่งน้ำหนัก ไมโครเวฟ ตู้เย็น ตู้เย็นนี่ขนาดใหญ่มาก โดยห้องนะคะจะแบ่งเป็นห้องรับแขกหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องนอนหนึ่งห้องค่ะ จะบอกว่าห้องรับแขกใหญ่มาก นั่งเล่นสบายเลยค่ะ ส่วนวิวในห้องนี้นะคะจะเป็นแบบเห็นรอบทิศทางได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องมุมก็เลยจะเห็นทั้งสองฝั่ง นอกจากที่เราเห็นความอลังการในห้องแล้วนะคะ ทางโรงแรมก็มี complimentary พิเศษให้สำหรับผู้ที่เข้าพักห้องไทยนี้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าของที่เห็นเนี่ยสามารถทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย ได้ดื่มด่ำทั้งวิวแล้วก็อาหารไปพร้อมกันค่ะ ส่วนด้านบนนะคะชั้น ยี่สิบเก้า ค่ะจะเป็น Infinity Pool ค่ะ มองไปทางไหนนะคะ ก็จะบอกว่าสวยงามมาก ยิ่งเวลาตอนเย็นๆนะคะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกที่นี่สวยมากเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการมาพักที่จังหวัดระยองนะคะ